เพิ่นมาสิตัดทิ้ง
ฮะ
เฮ้ย
เพิ่นมาสิตัดทิ้ง
ตัดมันที่มันยังน่ะ
อย่างมันเป็นแบบพื้นไฟ
โอ้
เป็นแบบครอบครัวบ่ถือกันบ่ถือกันเนาะ
มันนี่เอา
ต้นนี้บ่ถือ
เอาคือบ่เฮาเด้อ
มาดินผ้าเนี่ยคนส่วนใหญ่คนมักปลูกอยู่ในตามหัวบ้านเต็มเนาะ
ไอ้อันนั้นบ่บ่พรบ่บอกนะอ๋อ ทางเราอาจสิถือกันนี้
เออ
เพิ่นว่าครอบครัวมันแตกแยกกันมันมีปัญหา
พอดีแล้วจ้ะข้อยเห็นอยู่ต้นหนึ่งเนี่ย
เห็นบ่เอารถ
เออ
อันนี้ได้ว่าอาจจะจิคอนะ
นั่น ข้อยเห็นอยู่ต้นหนึ่งนะนั่นน่ะนี่
เพิ่นว่าสิตัดทิ้งมัน
ตัดไว้ใช่จะตัดอ่ะ
ตัดตัดกันเนาะ เออน่าจะให้
เร็วเร็วน้องพล โอ้ยแต่เอ้ยวันนี้มือแต่ขี้ดิน
มือ
บ่นี่นะต้องเอาเสียมมาขุดมีบ่เสียมขุดแล้วเอาขี้ดินไปน้ำพ่อมาปลูกอยู่สวน
ให้เสียบได้อ่ะให้เสียบน่ะ เสียบเด้
อืม
มาได้มันเป็นหมากแล้วเจ้าจะคอนะ
เจ้าจะเมื่อกินบ่เอากกอันนี้บ่
ฮะ
ไหน
กก
พวกมันกินบ่เป็นน่ะนะ
เป็น
ไหน
เป็น
ไหน
โอ้ยกู
ของครู กินอะไรตัวนี้
ต้องบ่ไรต้มให้กินตอนเออบ่ได้กินบ่
อืมเป็นหัวบ่
ฉันแคน
ต้นหยัง
จะเห็นยังมาตรงนี้นะ
หลักผักเราแก้ว
รักพักน้องแต้ว แต้ว อาจจะรักพักเรา
ผักกาด
โดยสบายดี
สบายดี เลย
หล่นมาเยี่ยมน้องบ่
อ่านั่นมาเถอะ
นี่ ตรงนี้ตรงนี้
อันนี้นะไปเงินอยู่เดี๋ยวนี้
ฮะ
ที่เอาเมื่อปลูกหน้าเขาหุ่น
ถามกัน
อยู่คนมีลายอยู่
ไป
ฮะ
แต้ว อ้ายมีเรื่องอยากขอเจ้า <laughs> สวัสดี
โอ้ย
อ้ายมีเรื่องอยากขอเจ้า
พอแล้ว
ฮะ
พอแล้ว
ไปบ่
แล้วแล้วจังพอที่
ได้
แล้วจังขอ แล้วจังขอเอาพักก่อนเอาพักก่อนแล้วจังขอ นี่หนึ่งนะเห็นอาจะเห็นแต่จะสนใจ
อืม
อ้าวคือว่าสิใช้ไม่ได้เหี่ยวใช่ว่าสิใช้
บ่นะ
อืม
เหี่ยวใส่ห้องน้ำ
ที่ใช่ปานใดยันพ่อยันแม่
เหี่ยว ยันพอนะดิ
ยันพ่อยันแม่เนี่ยเดี๋ยวนี้ เนาะที่ใจเนาะ
แต่ว่ามีของน้ำในชิ้นเหี่ยวสิขากับแพงบอก
ฮะ พูดพูดทั้งในหลาย
เคยยังไงนะกำกำขี้ดินได้อย่างนั้นเด้อ
บ่เฮ็ดบ่เล่นแม่นน่ะเด้อ
เพิ่นบ่ได้ดินได้มือได้เนาะ
อืม
ไปดินขี้ตมบ่ผ่านมานี่
เด่นว่านนี้หมดมือ
อืม
ว่านแม่ดำนาลูกลิ้น
แม่ดำหน้าลูกดินขี้ตม
เลย
กวดไว้จูดเนาะ
แมลงจังแกะ
ได้แล้วว่าประกาศเนาะตรงนี้
ฮะ
โอ้ ถอนประกาศเอาขโมยด่ะ
นี่แหละมันกำลังหินเลยแหละนี่ เนาะ
อืม โถ่
กำลังหินเลยนะนี่นะ
กำลังหินกำลังหืน เนาะ
กำลังหินกำลังหิน
โอ้
ตัวนี้ตัวนี้คืองามแต่ว่าเว้ย แม่นเลยตัวนี้
<laughs> น้ำน้ำหวดลงนี่เด้
เออ เนาะ
ผูน้องน้องแตวงามผู
เออ
ป้าวน่ะแตว มันแก่แล้วบ่เนาะ
เออแบบนั้นแหละมันกินมันยัง คืนดีเลย
อืม
เป็นวัดนี่หายเลยแหละ
สิใช่จะไม่ต้องเข้ามานะหามเด้อ
อยู่นั่นนะ หมูมากระยามัน
ป้าเบี่ยงม่วงเฮ้ยชะออนเด้
ก็ถูก
บาทนี่
ตัวนี้ล้นขนาด ล้นขนาด
มันพริกบ่ มันถึกฝนเด้
พอแล้วนี่
ยังพ่นมันเน่า
พอแล้วนะ
อืม
น่าจะลาแล้วนะ
พอแล้ววะ นะ
ดิบๆไปพอ เครือมันเกาะมันแก้วมันบ่ได้เฮ็ดคู่แล้วมันไปตามใจเนาะ
เออ
ยายนี่น้ำยาล้างจานแม่จ้าลูกลูกเอาไว้นะลูก
พอแล้วพอแล้วบ่เล่นบ่เล่นลูกปาไปปาไปปาไปโอ้
เด็กน้อยกับขวดนี่นะมักคืออย่างไรต้องพิงก็คือกัน อยากดิ้น
เจ้าเสียนั้นเจ้าเสียร่างจานให้แม่บ่
อืม
ฮะ บ่ เสียร่างจานให้แม่บ่
ไม่แน่หัวนะไม่ได้ขี้ดิน
ไปไปพี่ไปไป
เออ ไปลูกไป
ไปเหรอ
น้องลูกลูกไป ไป บ่ไปแล้วสิแต๋วเอ้ย โอ้ยลูกแต่พรเลย
อืม
ยังไงมันตายหมดเลย
ฮะ
ผม
อืม
พอแล้วพอแล้วนี่ได้ละ
ยอด
มีพ่อถุงมาเลย
นี่
สูงเลยเนาะไอ้บัดนี้
เออเราก็
อันนี้มือออกเลย
มัน บ่บ่
ตอนนี้มือเบา
ให้มือเอามันต้องเอื้อต้องแกงหน่อไม้แต่เอื้อบ่ได้
โอ้
กินแกงหน่อไม้นี่
มาพี่เด้อมาพี่เด้อ
กินแต่เมื่อนั้นบ่ได้กินแต่โดนมากินน่ะกระเพาะขึ้นอีก ก็ไม่ได้ไปหาหมอได้เห็นยัง
นี่นี่
ได้สิขึ้น
บ่แล้วนี่นะ
อ๋อ เรียบร้อย ได้ยอดนะเทิงนะ
ได้อันยาวขลาดขึ้นไปชื่อเนาะ
แต่คือว่ายาวเลยติ
เออบ่ยาวได้ตัด
หัวไล่แล้วอ่ะ
บาไลนั่นตัดท่อนหนึ่งบายาวนั่นตัดแล้วบาไลมาตัดอีก
เออ
สองทอกเลย
โอ้
อยู่เทิงผู้ลายเนาะ
หัวไข่ก็แตกขึ้นเนาะ อืม
เราต้องเอานะเหมือนเนาะ
มาเอาได้วันนี้ติ
อืม
แต่ว่าจะเก็บไปขายอยู่ <laughs> ตั้งแต่ว่าเขาไม่ได้ไปตลาดจะเก็บผักไปขายอยู่ตั้งแต่ว่า
ยอดยอดอันนั้นพูดยอดมาเออ
แล้วจะเอาผักยังไปขายนะ
ยอดมาเออ
อืม
นั่นไม่นั่นเลยเนาะ
กินได้กันลวกเนาะแต่เนาะ
เพิ่นมาสิตัดทิ้ง
ฮะ
ฮะ
เพิ่นมาสิตัดทิ้ง
ตัดมันที่มันยังน่ะ
อย่ามันเป็นแบบฟืนไฟ
โอ้
เป็นแบบครอบครัวบ่ถือกันบ่ถือกันดอก
มันนี่เอ้า แม่นบอก
ต้นมันได้ไหมนะแต่ว่าตัวนี้เพิ่นมัน เอฟ ซี เพิ่นถือ ต้น
แต่ต้นตัวนี้คือบ่ค่อยได้ยินนะเอาคือบ่ค่อยได้
ต้นนี้บ่ถือ มาดินฟ้าเนี่ยคนส่วนใหญ่คนมักปลูกอยู่ในตามหัวบ้านเต็มเนาะ
ตามหัวบ้านอยู่หั่นแต่ มันบ่จักได้แหละบ่เคย
คือบ่เคยได้ยิน
เคยได้ยินเลย
เออ เห็นเพิ่นบอกว่า
ไผอัน
มัน
นั้นบ่บ่พรบ่บอกนะอ๋อ ทางเราอาจสิถือก็มี
เอ่อ
เพิ่นว่าครอบครัวมันแตกแยกกันมันมีปัญหากัน
ก็ดีนะจ้ะข้อยเห็นอยู่ต้นหนึ่งนี่
เห็นบ่
เอ
<laughs>
อ
อันนี้ได้ว่าอาจจะจิคอนะ
นั่น ข้อยเห็นอยู่ต้นหนึ่งนะอะไรนี่
เพิ่นว่าสิตัดทิ้มมัน
ตัดไว้ใช่จะตัดอ่ะ
ตัดตัดกันเนาะ
<laughs>
เออน่าจะให้
เร็วเร็วน้องพล โอ้ยแต่เอ้ยบ่ได้มือแต่ขี้ดิน
มือ
บ่นี่นะต้องเอาเสียมมาขุดมีบ่เสียมขุดแล้วเราเอาขี้ดินไปน้ำพ่อมาปลูกอยู่สวน
เสียบได้จ้ะไม่เสียบนะ เสียบเด้
อืม
บ่ได้มันเป็นหมากนะเจ้าจะเมื่อกินน้ำเอื้อยบัดนี้มาปลูก
มีบ่ส่วนน่ะถ้าเสียบน่ะ
มีอยู่มีอยู่อ่ะ
อืม นี่แหละว่าอาจจะมีเรื่องเกี่ยวคอนะ
บ่เอากกอันนี้บ่
ฮะ
ไหน
กก
พวกมันกินบ่เป็นน่ะนะ
เป็น
ไหน
เป็น
ไหน
โอ้ยกู
ของครู กินอะไรตัวนี้
ต้องบ่ไรต้มให้กินตอนเออบ่ได้กินบ่
อืมเป็นหัวบ่
ฉันเรียน
ต้นหยังเลย
อันหัวจะหัวโคกอันหัวอันนั่นอันเดียวกันบ่
ของเขายังคู่
หัวข้าง
เอออันนี้แม่มากันไหมจ๊ะ
ไม่ใช่เนี่ย
โปกกันจ๊ะ
เหม็นบ่ที่เป็นเส้นๆบ่
บ่เป็นเซตมันเป็นสำนึกคือมัน
คือ โอ้ตัวไหนตัวต้นไหน
และ
คือหลอกกระเจียวนี่บ่ต้นไหน
ต้นใหญ่
อันนี้
แต่ตอนนั้นเป็นหัวนี่
เออ
เดือนแล้ว
อันนี้นะปลูกเอ้านึกว่าปลูกเป็นต้นไม้ต้นอย่างสิ
ยามเขาเกี่ยวเขา
ต้นของคิดเออเออคิดว่าต้นของไม้ได้นะ
เอาไว้จะต้นอยู่ซะ
ขุดเอาเนาะ
เอาเสียบแล้วขุดกะให้ขุดเอารถบ่เอาเสียบมาเนาะ
มันมีลาย
<laughs> ว่าว่าแบบว่ากินข้าวได้แต่ว่าบ่เปิดที่ข้าวได้ติ
เออ โอ้ ยน่าสิใจเนาะขุดเอารถบ่ว่าหันบ่เสียบมา
เออเบิ่งเบิ่งเนาะของดีกันน่าสิใช่ละวันนี้พยานเฮาเมื่อปะเอานี่เห็ดลัดเดียว
ลัดอันทางไว้อยู่ติ หมักหมูเด้ใช่หมักหมูน่ะ
ใช่งูนะ พอพอพอถิ่มนะบ่
แกงจะไปได้กินนี่
อืม
ป้าช่วงเราบ่อยู่บ้างหอยงัวเต็มเลย
เหมาะ งัวเข้าตอนไหนแตวนี่ งัวคือมีห้อยงัว
โอ้ย
เอ้าเข้าจังไหน
บ่ได้อัดประตูบ่หรือว่ามีคนเปิดบ่
เอาสั่งว่าวแท้เจ้าออกไปดำหน้าเลยเจ้าชิบอันประตูเจ้านะ
เขามาแล้วเห็น ลุงเพิ่นว่างัวเขา
ยันยันมีคนยันมีคนเปิดวะ
บ่เปิดกับงัวเด้อเจ้าบ่ อืม
เก็บแล้วเมื่อวานนี้
เจ็บยัง
เก็บมะเขือ
มีหมากบ่
นี่หมักลายๆลายๆนี่
อืม เฮ้ย
กินปะ
เออแซ่บได้มังทั่วเลยนะ
เอ้าเขาจะคุดกระล่มใช่
ป้าป้าสิใช้ไปบ่ลุงลุงป่ะ
ไปไปไป ไปเบิ่งน้ำลุง
เนี่ย
หืม
เอาอันนั้นลงซื้อกับว่าร่น
มันเป็นโพน
อืม
โพน ใช่ค่อยดี
มาว่าน้องพรมาบ่อยากให้อยู่บ้านพอดีถึก ถึกเข่าทางเข่าทางกับลุงพอดีเลย
ทางเลยบัด
ลุงก็เลยว่าสิขอแต่ว่าลุงยังบอกว่า โอ้แต่หมากไม่ไม่นี่ทั้งบ้านเฮาบ่ได้ยินแต่ว่าต้นหมากไฟนี่เคยได้ยินอยู่
อืม
เอฟ ซี เพิ่นก็เว้า ว่ามันเป็นไฟ
ฟังชื่อกับมันทรงซีเมนต์อยู่ตัวนั้นเนาะ
แม่น
มาโคว่าตัวนี้
แม่แม่นบ้านเอ้ยก็เพิ่นก็
เพิ่นว่าตัวนี้บ่เป็นหยังตัวนั้น
แล้วแต่เพิ่นถือ
อืม เพิ่นก็ผู้ถือ
อืม
แล้วแต่คันเพิ่นว่ายันครอบครัวสิเป็นฟืนเป็นไฟก็ตัดออก
เออมันจะเป็นนะ
ตัดออกสิเป็นหยัง ดีแล้วเขาบ่ลกทิ่ม
โอ้
เกือบเนาะ
เพราะว่าสิลกทิ่มอยู่มันเขาลกหญ้า
ซื้อเอาเมื่อปลูกสองต้นหนึ่งตายไปแล้วต้นหนึ่งยังเหลือต้นหนึ่ง
เออ ซื้อแล้วแต่ว่าอยู่สวรรค์นะ
ซื้อแล้วต้นละห้าสิบ
ต้นหาสิบทำนี้แล้วเนาะ
ต้น ต้นน้อยๆเองห้าสิบ
ว่าแต่บ่ได้งามแบบนี้
มันบ่ได้งามแบบสี
ข้อยหันยังได้กกมึงยม มึงยมมึงยม
บางยม
อ๋อไปฮะ
บ่มีว่าแถวนี้ต้องสิ
อยู่ใต้อันนั้นนั่นบ่มีบ่
อืม
ตีทองให้ลูกสิใช่ มันก็ยืนเบิ่งก็ยืนใกล้แท้
มันก็ยืนเผากันอย่างนี้ เออ
อืม
หน่อยเพิ่นว่า
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้ว
หมูมูบ่ได้กินเนาะเฮ้ยมันบวมน้ำมันเน่าเลย
บวมน่ะ เน่าหมด
เออ นั่นแล้ววัน
ต้นมะขามหวานบ่ตัวนี้
โอ้ โอ้ยหลายอยู่มันมาหัน
เอาเนาะ
บ่ตามซื้อ
มาหันหลายพวก
ทำงานบ่
อืม
บ่ใช่เมื่ออีกบ่
โอ้ย
เอาอย่าง
โหจะเคย
โอ้ย หันก็ มันงามมันแตกออกมานี่มืดคืออยู่แถวนั้นวะ
เอออยู่ในเอื้อนเอื้อยยังเดือเจ้าไว้เอื้อนน่ะสิเนาะ
เอาเอาไป แม่น่ะไปหน้า
เจ้าไปชวนเจ้าไปชวนหันสาม
สาม
เอาตัวไหนบ่
อีหยัง
นั่นต้นใหญ่นะ
ตัวไหน เด้อ
มันก็ต้นใหญ่ใช่
ต้นต้นน้อยมาปลูกต้นใหญ่ไว้นะ
นี่นี่นี่
เอาเมื่อจากต้นลองเบิ่งอะนะว่ามันถ้ามันแซ่บบ่ได้จะมักกินน้ำเจ้าหรอก
แล้วเอารถ เอารถตัวไหนเอารถ
เออมันพูดแบบนี้ว่านี่น่ะ
ขุดแบบไรตัวนี้นะ
เลย
บ่มันต้องขุดแบบไรขุดเบิ่งคือกันนี่บ่
ขุด
เอาไปลองมึงดู
อ๋อยังไงก็ได้ ก้นเอาหมด
คนไปปลูกรถนี่บ่
นั่นคือว่าเอาตอนนั้นเนาะยกกกใหญ่บ่
ใช่ ใช่
โว้ยมันใหญ่มันตายเอาตัวน้อยเนาะ
บ่มันมีกกน้อยอยู่นะ
อืม
เอาที่สัจจะครับเจ้านั่นเนาะสับสับไป
ไปอะ
ยันงูแหละไปเลยมาเด้อ
เออ
พอได้แลนน้ำกัน
ผมได้ถมคุมแล้วลานล่มแล้วนี่
เออ นี่เราบล็อกคนมันนี่นะ
พอพอได้แลนน้ำกัน
ใช่ใช่
มันใหญ่พอได้น้องไว้ตัวนี้มันจะเป็นหัวได้นี่นะ
โอ้ยกยกเงาโลด
คนเอาให้เอาแล้ว
หมายว่าเพิ่นเอาให้เอารถว่ะหัวอายกะ
เออ
อืม
เอาโลด เป็น
มันจะเป็นหัวแล้วจักแต๋ว
อืม
เอาร่องก็นี่นะมันเป็นหลอกเลยนะ แต่ดินน้องแต๋วนี่สิงามบ่ดินชวนเฮานี่สิงามบ่ อืม
มีหก เส
ประตูมันสิเอาง่ายบ่เอาไว้อยู่
เนาะ
อ๋อมัน
ตัวนอกๆอย่างเงี้ยมันมันมันง่าย
สิให้มันแป้นกกมักอันนี้
เชิญแปลนต้นมะพริกคนเอาด้วย
อืม
แม่นยางได้ เอาใส่กระสอบมาตรงนี้
ว้าบักเองเลยเนาะ
เป็นไงแทบจะบ่ฮักบ่บาดมือนี่เฮ้ย
นะ
อย่ามัน โอ้
ผมจะนั่งครับ
เออรวมกันเมื่อเลยทั้งอย่านั่งอย่างเลยเอ้า
แซม
โอ้ตอนนี้นะ
อ่า
นี่หัวมัน
เฮ้ย
ลงไปต้ม
สมมามาเอาดีนะ
ต้มกินได้
คือหัวขาเฮ้ย
กินได้
คือขาเท่านั้นนะหัว
อันนั้นบ่อันนั้นมันน่ะ
เลย
เอาเมื่อว่าตรงนี้ทิมลงนี่ได้
เอาทิ่มลงนี่ได้ไหมนี่นี่นี่ทิ่มลงนี่
ไอ้บ่
บ่บ่บ่พอได้พอได้
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไว้นี่ละ
เมื่อลองเบิ่งว่ามันเป็นนี่ใดอันนี้ก็ได้
หมด มันปลูกอะไรทำไมหัวแซ่บเอ้ยเอ้ยคิดพ่อเราว่าต้องอยู่ใส่
เออ
มาเอาเด้อ
<laughs> เราสิใช่นะ
มีมี มีสามสี่กอ
เมาพอเองไงเนาะ
บ่บ่เมา
หัวสักคู่ติเฮ้ย เคยกินอยู่บ่นี่ก็บ่เคยกินจักเทื่อตัวนี้
เห็นบ่ตึ้มๆเลยบ่
ทิมขนมเกลือนอยู่ลานกับบ่แน่เฮียน้ำใด โอ้ มุดนะสิใช่ตีนเจ้าลูก
หมดแล้ว
หมดเด้อ
แต่ว่าดีอันหู้หู้ควมเลย
โอ้เป็นหูขึ้นลายเนาะ
เดี๋ยวมานั่ง
อืม
ใส่
บ่ได้ดื้อว่าก็พอนะครับ
ดู
ฮะ
ดู
เออเพิ่นเคยหยอก
ดื้อ ขี่
ตีน
ตีขี่คอเลยติ
เราบ่ได้ให้บ่พอพรน่ะบ่ บอกลุงเนาะ
พอพรตีก้นบังได
เออ
พอพรตีบังไดลูก
บอกคนหายบ่
บอกลุงเลย
พอให้ป่ะ
แม่เด้
นี่มี
แม่เด้แม่ให้ แม่ให้บ่
แม่ให้บ่
เออพอแล้ว
เออ
ให้แล้วภาษาอะไรก็ตีมัน
เออ
เอ
น่าดื้อวะ
อพอพรพอพรให้ป่ะเออแกงหัวมันไม่ให้ป่ะเออ
ดื้อ
เด็กน้อยหู้ไหล
โอ้
เนาะ
จะแม่หายมัน
เสียบ่ฮู้บ่
แมน อ้าทุ มาบัดนาสิเอาอย่างได้บัดนี้
อืม
เอารถ
มาบัดนานี่
เนี่ยมาเอาอันนี้ก็ได้
อหย่าง
ยังลายก่ออยู่
บ่
ให้มันแป้นนะ
อัน <laughs> ที่ใช่มันเป็นเมื่อปลูก
เมื่อ
เมื่อปลูกวงก้อนถ้ามันแซ่บเออมันแซ่บปีหน้าปีในจังว่ากัน
ชิมมันก่อนนี่ว่าที่
เอ๊ะ
เจ้าเอาหยังจะมาปลูกนี่นะ เอาหยังเอาเอาหัวหรือเอาหยัง
เอาอันนี้
เอามาแต่ใช้เสร็จตอนแรกนี่
บไลมาให้
อืม
เอายอดมันบ่
ค่อยค่อยคิดว่า แบบว่าปลูกเป็นต้นดอกไม้
เอาหลอกบ่
จังสีนี่แหละเพิ่นเอามาให้
ดอกหยัง คิดว่าเป็นปลูกเป็นต้นดอกไม้ดอกหยังไหนเนาะ
แล้วก็ มันเป็นอุ้มอยู่หั่นก็เลยใหญ่ออกมาทางนี้
อืม
คิดว่าเป็นต้นดอกไม้มันงามมันหยัง
เอ้ยคิดว่าต้นไม้ที่เพิ่นปลูกหน้าบ้านเป็นดอกแดงๆขึ้นมา
เออ
ดอกแดงๆทีนี้
ได้
คิดว่าปลูกมันงามมันหยังไงซื้อนะ
กินได้
ผู้ผู้คนเขาก็ปลูกเองเพื่อนเชื่อเขาบ่จักแนวกิน
อืม
แม่นจักบ้านเฮาก็เห็นหลายก็บ่เห็นไปกินเฮ้ย
อืม
เขาบ่จักแนวกิน
ว่าต้นดอกไม้สิได้นี่นะ
กินก็สิลองชิมเบิ่งนะยันเมา
มือมือมือนั้นคือเห็นลุงกินอยู่บ่ไหลมาให้
เมา ไก่
บ่
บ่นะบ่ได้เคยกินจักเทื่อ
อืมยังบ่ได้กินจักเทื่อ
คือเห็นเพิ่นเอามาใส่กระตารถเพิ่นจักผู้ใดได้กิน
กินต้มกินนี่บ่
ต้มกิน
ต้มคือมันนี่
อืม
ต้มคือมัน
บ่ อื
แต่ว่าเด้อบ่เคยกินเทื่อ
ม มักมักก็ดีให้กินตอบตอบตั้งแต่หึง เออถมไว้ให้เนาะสิใส่เนาะบัดนี้เนาะ
เป็นยัง
หน่อยสักหน่อยสิแล่นเด่น
ไม่พอพรบ่ถม ถมเด้อลุงเป็นคนขุด
มาพอพอเราไปเบียกเมื่อยยังแย่แล้วถมอยู่
มื้อนี้คำหมูจ้าเห็นเพิ่นบอกมื้อนี้ที่มาคำ
ห่อข้าวไปกินเองบ่หรือว่าเพิ่นเลี้ยงข้าว
เขาเอาเขาไป
อืมกลับเลยจ้ะ กลับไปหาซื้ออยู่หนาว
เลย
ใครลอกซื้อก็มีเงินสิบสองพันก็ซื้ออยู่ห้านนั้นไปเลย
อยู่พุ่น
อืม
ห้านนั้นนั่นนะ
วันเขาก็ซื้อกิน
ป้าต้นนี้ยังอันนี้บัดนี้
ใช่
ต้นเขาจงคู่เพิ่นว่า
ของครู
มียานางพอ
มียานางแถมได้น้ำหัน
บ่ต้องลกออกเลยแหละ
ไม่ต้องลบออกนะ
ให้มันเกิดนำเลย
แมน
นี่แต่เอามีดตัดตัวนี้ออก
ตัดเลยเฮ็ดหยัง
บ่แม่นตัดตัดตัดเงา
ตัดให้มันให้มันแตกตัวใหม่แล้ว
ตัดให้มันเป็นลายเงา
อืมแล้วเฮ็ดแยกหันบ่
เลย
อืมอืม
อันนี้ก็อันนึงอันนี้ก็อันนึง
อีกอันหนึง
นี่ปลูกแงะเอา คุมคุมละอัน
น่ะสิใจเออหาพี่พ่อนี่แกล้งนะตอนอยู่แม่น่ะขี้ละ
แล้วก็แล้วก็หู้ได้
แม่ขี้ข้านนี้เนาะ
เออ
พอมาอาบน้ำให้กินข้าวให้
อืมพอตุ้ยบ่น่าเป็นเขา
อาบน้ำป้อนเขา
หน้าเบ่งเลยดิ
อาบน้ำป้อนเขา
อืม
ตอนนั้นน่ะแม่บ่สนใจเลย
แม่เห็นอยากเมื่อย
ขี้มูกก็ตามทุลัง
แม่แม่กันมาแต่คุยบ่าวพรเนาะ
อืม
บ่าวพรอยู่
คุยกับพ่อจนนั่นติ
เออ ลืม เนาะ
เดี๋ยวนี้ไอ้ยังก็มีแต่พอ แม่สบาย
อืม ดีละ
แม่มีแต่ดำหน้าเชียว
อ่าสำบายสันวันนี้
ไอ้ยังก็พอ
<laughs>
เนาะ
แน่
ดีแล้วมีพอเนาะ มีพออาบน้ำอาบในให้
เออ
คือน้องพิงชาวระบุไผ่นี่ต้องผู้นั้นนะ
ซอยกัน แม่น
เนาะ ต้องระบุว่าชาวระบุว่าเป็นวันผู้นี้ผู้นั้นนี่ถ้าว่า
ไผสิต้องบ่ได้
บ่บ่ได้ถ้าว่าแม่พ่อย่างไปในกับพิษมื้อเช้านี่แต่งโตวว่าชีต้องไปล้างหน้าชุกแม่นี่แม่ยุดรถแล้ววะ
อืม
ให้แม่เย็นไปล้างให้
<laughs>
เอิ้นใส่เย็นเอิ้นแม่เอิ้น
ใจเย็นไปขึ้นมาพอดีมื้อเช้านี่
แม่เย็นแม่ใบ
อืม
เอิ้นนะ เอิ้นแม่เวิด
แซ่บบ่ มีหยังน่ะเห็นหน้าบึ้งไง ว่า
โอ้ มันเออว่ะ
ฮะ
อืม
เป็นว่างระเบิดใช่บ่
อุ้ย
ยินนั่งบากออกทางก้นบ่
สมเป็น
บ่แม่นดอก
ใช่โอ้เพิ่นเบ่ง
อืม แต่ว่าทำนี่บอกหรือบ่เวลาเฮาทายอย่างนี้ปวดเหี่ยวปวดหยัง
บ่
ยังบ่บอก
ยัง
อืม
เด็กเออแล้ว
แม่นแน่นี่
เฮ้ย
แม่นแน่นี่เอ้ย
ไม่ไหวไม่ไหว
เออ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปรถไปรถแบบนี้
ไปเลยไปเลยไปเลยไม่ไหวไม่ไหว
ไปรถแบบนี้
ไปก่อนนี่ไป
ไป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 
เออเอ้ย
เข้าห้องน้ำ
เอาหน้าลูกไป
พูดห้องน้ำห้องน้ำใช้ห้องน้ำน่ะ
คำบอกไปนี่เพิ่นคิดว่าเขาจะชวนเพิ่นเมื่ออะไรมาเลย
เออเพิ่นยังจะขึ้นรถอีกแล้วน่ะ
ว่าคือรถมันจะบอกกินยิ่งกว่าทุเรียนบ่เฮ้ย
เพื่อ นักกว่านั่นอีกแล้วเจ้า
ไปมาป้าที่ถ่าลูกเด้อป้าที่ถ่าเด้อ
อ้าเพิ่นย่านเฮาเมือปะเบิ่งแน่
ไปล้างก้นกัน
ไป ไปล่างไป
ไปไปไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวป้ากับลุงกีท่า
ไปไปล้างไปล้างแอร์ก่อน
เคป่ะ เคป่ะเพื่อให้เพิ่นย่านเมือปะเพิ่นย่านเมือปะเพิ่น
ไปมาป้าไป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 
ไปไปมันป่ามานะ
ไปไป
ไปป้าไปนำเด้อ
เอาละบาดนี้
เคไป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 
ป้าว่าสิย่างหนีสิไปสิป้ามาอยู่
ลุงไปนำ เออไปไปไป
ไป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 
โอ้เพิ่นเพิ่นเพิ่นย่านเฮาเมือป้าเพิ่นเด้
ไป เอาคำบอกว่าไปไปเพิ่นคิดว่าเขาเพิ่นได้
อืม
ไปไปไปแม่พาไปเด้อลูกเด้อ
ไปไป
ไป
ไปที่ถ่ายอยู่นี่เด้อถ่ายอยู่นี่เด้อ
ไป
เคเคถ่ายอยู่นี่แหละ ถ่ายที่ใส่อยู่นี่เนาะ
ไปเข้าเลย
ไป ในย่านเขาไปนะ ย่านเมือปะเด้
ตัดเห็นนะคะเออป้าจะ
เออ ถ่ายอยู่นี่แล้วลูกอ่านี่ได้ไป
ไปกันละไปกันไปลูกไป
มามาละ
เอ
ไปไปเปลี่ยนชุดรอๆเด้อ
อบ่อยากไปบ่อยาก บ่อยากขึ้น
เนาะ
ถ้านาง
เดี๋ยวว่าคนแบบเกี้ยงกล้วยแล้วก็หน้าตาก็เป็นขาวให้พี่น้องเลยเนาะ
เออ แม่น ไปได้ไหม
อ่านางเป็นนางทำธุระบ่ได้เอาอยู่ยันป้ากับลุงเมื่อป้าบ่ยอมมาให้พี่น้องเลยจุดมานำ
เออ แม่น
คลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรเนาะพอดี
แม่น
เราเอาพักเอาหญ้าท้องน้องสาวมากินให้พี่น้องเลยเพิ่นก็ต้นนั้นเมื่อให้ลองปลูกกินหัวเบิ่งเพิ่นละ ก็บ่เคยกินจักเทื่อจักสิเป็นจังไดแหละเนาะน้อย ป้าสันว่าทางนี้เนาะคลิปนี้ก็บ่มีหยังเด้อจังไดก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้าลุง
โอ้ย
และก็ทาง เอฟ ซี ที่หักแพงทางสบุญบ้านนาเนาะตลอดมาและก็ตลอดไปและก็หักแพง
เออ
ทางทีมงานเนาะหรือว่าทางเฮาเฮ็ดการคมทำความดีเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเลย โอ้ยป้าไปแล้วเนาะสบายดีเด้
สบายดีสบายดีกันนี่
อ
โอ้
รู้จักกัน
ใจไหมยันป้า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 นะ
สุจาก่อนซะ
บาย
บายกันซะ
โอ้ยบายแล้วจ้ะ
บ่บายแล้วแล้วบ่ยันเมื่อป้าอยู่
บายจ้ะ
<laughs> โน้ย
ป้าป้า
ป้าป้า